แล้วน้องชายเป็นไงบ้างวันนี้ย้ำย้ำแค้นไปอีกไฟต์หนึง
ครับ ครับผม
เขาเขานี่บอกว่าเขาก็ไม่น่าแพ้เราอ่ะ เรารู้สึกยังไงอ่ะ
ผมก็ผมผมทำได้เยอะ
เราทำได้
ลูกไหนที่เรามองว่าเราดีกว่าเขา
ลูกเอาลูกแก้งครับออกแก้งดึงติดเข้า
พี่มาดดี พี่มาดดี
ก็ดึงเหลี่ยม
อ่า เขาบอกว่าวันนี้เขาเขามองว่าเขาก็ไม่น่าแพ้เราก็มองว่าเราก็ดีของเราอะนะ
ครับ
เรื่องเรื่องอาการเหรอครับน้องช่วงยกสี่แล้วแล้ว
ผมผมโดนหมัดจริงครับโดนหมัดโดนตอด
โดนหมัดกระสอบโดนหมัดกระสอบแล้วน้องมันแผ่ว
แต่ว่าผมก็ทนไว้ไม่
ออกอาการไม่ได้ ก็มาตีเข่า
ไม่ยอม
เราได้ดูจนเนื้อกว่า
ดักได้ตอนนั้นน่ะ
ก็ถือว่าเราเราย้ำ
แล้ว
สู้สู้ฟิตถึงฟิตถึง
ชัยนะ
ครับ
ไปนี้ย้ำชัยอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
รอบนี้รอบที่แล้วรอบไหนยากกว่า
รอบรอบนี้ครับ
รอบนี้อะนะตอนนี้เราเราเป็น
เขา
รอบนี้ยากเลย
รองอะนะ
ครับ
เราเป็นรองเรากว่าจะ
เป็นรองเยอะ เป็นรองบรรยากาศเยอะ
อ่า
ได้พี่เลี้ยงดีพี่เลี้ยง
เป็นรองทุกอย่าง
พี่เลี้ยงดี
อ่าขยันอย่างเดียว
อาชีพเท่าไหร่
อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
อัดฉีหน้ามือ
ห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่น
อ่า
อยากขอบคุณใครบ้างวันนี้ใครอาชีพให้เนี่ย
บาท
ก็
จะมี่ครับจีมี่ไปเลย
อ่า แล้วอยากขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณนายกมวด ขอบคุณเอียวดครับ ขอบคุณนาแก๊งก็ขอบคุณค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ครับ ที่ฝึกซ้อมให้ผมเป็นอย่างดีครับ
ยังไงบ้างกลับมานี่แจ้งเกิด
เกิดแล้วเกิด
ขอบคุณ
อีกไฟแล้วเกิดแล้วนะ
แล้ว
ขอบคุณ
ร่างกายเริ่มดีแล้ว
ขายมวยขอบคุณ
สู้ได้แล้ว
คนดูแล
สู้ได้แล้ว
ขอบคุณคนที่ว่าเอาละ
สุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เอ่อเอ่อกลับกลับมาบ้านนี้ผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ว่าเชียร์ผมยกที่ห้า
ก็ติดตามในไฟต์ต่อไปครับ ผมจะทำให้ดีกว่านี้
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ
น้อง
ร่างกายดีแล้วสู้ได้แล้ว
น้องอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ครับ
อายุสิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปี
ครับ
จากจากจากจังหวัดไหนครับนคร
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชคิดว่าถ้าอีกภาคหนึ่งนี่
ครับ
ถ้าเขาข้องใจนี่เราเราพร้อมไหมน้อง
พร้อมพร้อมครับ
พร้อมได้เลย
พิกัดไหนดีครับน้อง
ร้อยสิบห้าร้อยสิบหก
เขาที่บอกวันนี้ชกร้อยขยับโดดโดดโดดมาร้อย
ร้อยร้อยสิบเก้าครับวันนี้
วันนี้ร้อยสิบเก้าปล่อยปล่อยครับ
สิบเก้าเลยเป็นเพราะอะไรมามามา
ปล่อยขึ้นมา
ปล่อยปล่อยมาครับ
มาเทมาทันหันเรารู้ตัวกี่วันครับ
รู้ตัวมาหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าเราก็ทำซ้อมทำร่างกายตลอดนะน้อง
มีรายการครับมีรายการ
เดิมทีได้ต่อยใครครับ
ต่อยกับอ่าเพชรอนุวัฒน์ครับ
อ๋อเพชรอนุวัฒน์ก็อนุวัฒน์ยิมใช่ไหม
ไม่ไอ
กับเอ่อจอพัทยาครับ
อ๋ออ๋อธรรมดียาอ๋อครับ
ไฟป่าไฟป่าก่อน
วันนี้ก็แจ้งเกิดได้สำเร็จนะน้องนะ
ครับ
ครับผม
โอเคครับยินดีด้วยครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผมยินดีครับ
ครับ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 
ครับขอบคุณครับ
ครับ
การมาหน่อยการมาหน่อยมัน